ตอนที่สี่สิบหก เจ็บเจ็บ ทำไมถึงได้ฝันบ้าๆแบบนี้ได้เนี่ย โอ๊ยซึ่งยังจะตกลงมาจากเตียงอีกเหอะ มินิซีรีส์ในหัวของเฉิงอี้ คงอยากพบฟู่ซานเพื่อถามเรื่องคำทำนายมากเกินไป เพราะอยากกลับบ้านมั้ง ยังจะมีหน้ามาบอกว่าไม่สนใจไปลี่ซีกับฟู่ซาน ไม่ใช่สักหน่อยแน่นอนว่าไม่ พวกเราเชื่อคุณ สนับสนุนผลงานอย่าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัว หืม ดึกขนาดนี้เหนียวี่ปิง งั้นเหรอ เข้ามา เนี่ยนะนี่มันอะไรกัน ไปลี่ซี ใส่เสื้อผ้าของเหนียวี่ปิงทำไมเนี่ย ในที่สุดท่านก็หาข้าจนพบ ฮึม ท่านมาก็ดีแล้ว ข้าจะตักทิ้งซะ มีเจ้านั่นอยู่ ก็มีแต่จะใช้หลอกลวงคนอื่นสร้างความวุ่นวาย เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าใจเย็นๆก่อน ข้าเองข้าเอง นี่คือวิชาลอดคราบนะ ฮะ ทำไมต้องทำแบบนี้ สนุกมากนักเหรอ เออ เพราะว่าวันนั้น บางขนาดนี้มองแวบเดียวก็จำได้แล้ว ใส่ผ้าคลุมหน้าแล้วดูไม่ออก ก็มีเพียงคนโง่เท่านั้นแหละ ดังนั้นเจ้าจึงคิดวิธีนี้ขึ้นมา อืม วิชาลอกคราบเป็นวิชาลับที่สามารถทำให้ข้าปลอมเป็นใครก็ได้ ทางด้านเฉินอี้ ห้องสมุดของเนียรี่ปิง วิชาลับที่ศาสนาแห่งเพลิงเชี่ยวชาญที่สุดก็คือวิชาลอกคราบ ทีนี้เจ้าก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจำได้แล้ว หืม วิชาลับไม่สามารถใช้ลับหลังอาจารย์ได้นี่ ในนิยายเคยเขียนไว้ แต่ตอนนี้เจ้าใช้ไปครั้งที่สองแล้ว ไม่เป็นไร ข้าไม่ให้อาจารย์รู้เด็ดขาด นี่เอาไว้ใช้ทำอะไร คงไม่ใช่หนังคนจริงๆหรอกนะ ฮึ อุปกรณ์ที่ใช้ในวิชาลอดคราบนั้นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญอยู่ที่ผู้ใช้วิชา ฮึ นี่ ที่จริงเจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ข้าแต่งหน้าเอาก็ได้ การส่งเจ้ากลับไปจะให้เกิดข้อผิดพลาดไม่ได้ ไม่ต้องห่วงข้า แต่ข้า อืม แค่มองก็ดูเจ็บแล้ว ข้าชินแล้ว เจ้ายังใจอ่อนเหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิด ไม่จะพูดก็ตายซะ การส่งเจ้ากลับไปจะให้เกิดข้อผิดพลาดไม่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมฟู่ซานถึงไม่ชอบเนียวี่ปิง เอาแต่วิ่งไล่ตามเจ้าหมอนั่น ว่ามาสิ ว่าเจ้าอยากให้วันงานล่าสัตว์กลายเป็นแบบไหน อืม งานล่าสัตว์ เจ้านั่นคงไม่ออกมาพบข้าในงานโต้งๆแน่ เขาจะต้องปลอมตัวเข้ามาในงาน คารวะท่านอ๋องจู้เชียว ยังไม่ได้ยินดีกับท่านอ๋องเลยที่ได้สิ่งล้ำค่ากลับคืนมา ขอบคุณอ๋องวี่ หืม เนียวี่ปิงสนิทสนมกับท่านอ๋องตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าหาว่าข้าพูดมาก ข้าขอเตือนท่านไว้สักหน่อย วันนี้ปานเซียนก็อยู่ที่นี่ด้วย อ๋องวี่ก็ควรทำตัวดีๆต่อหน้าเสด็จพ่อ อย่าเอาของที่ไม่น่ามองติดตัวไปด้วย <laughs> ของที่ไม่น่ามอง แต่นี่คือของล้ำค่าของเจ้า เหมือนคุณชายฟู่ซานของท่าน ชิ หึ รูปร่างนี้คุ้นมาก เงยหน้าให้ข้าดูหน่อย ดูว่าหน้าเจ้าหน่อยสิ ท่านอ๋อง ข้างามหรือไม่ เออ น่าเกลียดพอไหม เจ้านี่ช่างงดงามและโดดเด่น จนมักจะถูกคนอื่นจ้องฉวยโอกาสอยู่เรื่อยเลย บ้าน่าท่านอ๋อง เออ ช่างเป็นคนงามที่ยากจะพบเห็นจริงๆด้วย ข้าชักอยากลองทำความรู้จักบ้างแล้วสิ